โรงเรียนหน้าพระชัย
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลําเพลิน
อืม
Official ค่ะพี่น้องค่ะ
สิงามนี่ตัว
เข้ามาถือบ่นี่
โรงเรียนหน้าพระชัยตัวไปถามเบิ่งตัวนี่ไปถามพ่อค้าเพิ่นเบิ่งตัวนี้
คือว่ามีป่ายเฮา
นี่
ป่ายสาวหนุ่มสาวหน่อยคือว่ามีเนี่ยคุณพ่อ
ว้า นี่เอาถามพ่อค้าถามดูถามดูเออจึ๊ก
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ อันหมองนี้แม่นหมองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นบ่ค่ะ
อะ
หมองนี้แม่นสนามสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อหนูบ่เห็นมันมีป้ายก็เลยบ่ค่อยแน่ใจปานใด
สนาม
เออแม่นแม่นนี่แหละ
อ๋ อจ้า
มาหาเช่าที่ลงของขายของบ่
เป็นหมอลำค่ะพ่อ
บอครับหมอลำครับผม
ว่าโอ้ยก็
เบิ้งครับป้ายหมอลำอยู่ข้างรถครับผม
มีแต่คนมามาขายของ
อันนี้อันนี้บ่เห็นเนาะอันนี้ว่าเป็นรถขายของได้ครับพ่ออืม
บ่มีเว้ย โอ้ยแม่นแล้วพุ่นเนาะเห็นพุ่นแล่แล่นเกี้ยวไปลงพุ่นแหละ
จ้า
ลงยากหม้องนี้
หุ่นสนาม นี่มาถืองานแล้วพี่น้อง
อีกแล้ว
จ้า
งานประท่านท่านประท่านห้าง
จ้า
อืม
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพ่อ
นางเอกเพิ่นบ่สงสัยญาติเป็นนางเอก
บ่บ่แม่นนางเอกจ้าตาเอกจ้า
จ้ะ
นางเอก บ้านท่านประธานห้างอยู่ไสครับ
มาท่านประธานห้าง
ครับ
ยุคพูดแล้ว
ไกลอยู่ค่ะ
ไกลอยู่บ่ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเอามาลงนี่ซื่อ
อืม เรามาลงนี่ว่าประธานห้างเป็นคนจ้างวังสัน
ค่ะไกลเติบค่ะจากนี้
อืม
เกือบพอดบ้านแพงค่ะ
หลายโล
เกือบมาบ้านแพง
หลายโลอยู่เด้
โอ้ครับ ว่ามันเบ้าอยู่บ้านนี่เอาพี่น้องครับหอดมาเด้อครับหมองนี้ละพี่น้อง อยู่โรงเรียนเลยครับ ผมพี่น้อง
ๆถึงแล้ว
สนามกว้างปุ่นปุ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดอีหยังเนาะยืนอยู่ปุ่น
โอ้ แล้ว
ยืนวัดเวทีอยู่
แม่นเรากำลังวัดอยู่ อ๋อ เราบอกรถเฮานี่ล่ะ
เออบ่แม่นนี่เราเราเรายืนวัดแล้วนะเรายืนวัด
เอาบ่
ว่าสิเวทีนี่น่าจะไปตั้งนี่เนาะเราว่า
ไปลงไปถามเรา
อืมอืม
จากแล้วหนูนึกว่าแล้วสี่บอกให้เขาไปจอดรถ
อ๋อ เราสิเบิ่งว่าเวทีตั้งอยู่นี่ประมาณเวทีคืออยู่ตรงนี้ล่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราเราไปเบิ่ง
ไปลงไปถามเพิ่นพ่อแดดจ้าเลยจ้า วันนี้สนามกว้างมาก ๆ นะคะ ติดถนนเส้นอำเภอบ้านแพงกับอำเภอศรีสงครามนะคะ
มาถึงคันแรกเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ผมหมอลำพึ่งมาหอดครับ
ก็หันหน้าออก
หันหน้าไปทางนี้อืม อันอันนี้งานอีหยังครับขออนุญาตสอบถาม เป็นงานอีหยังครับ
คืองานหารายได้สร้างกำแพงโรงเรียนนาพิชัย
อ๋อกำแพงสร้างกำแพง
อ่า ครับอ่าเจ้าภาพใหญ่คือประธานห้าง
ท่านประธานห้างเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ก็เราก็เข้ามาแล้วก็ยังเห็นว่ากำแพงตรงนั้นยัง
ครับ
ยังยังยังไม่มี
อืมครับผม
อ่า สัตว์เลี้ยงก็จะเข้ามาอยู่ในนี้มากินหญ้ามาอะไร
โอ้ครับ
ครับผมเนาะอ่าสถานที่ก็กว้างขวางนะครับ ส่วนห้องน้ำก็อยู่ด้านนู้นนะครับ
กว้างกว้างค่ะ อื
ครับผมโอ้สถานที่ในโรงเรียนเลยครับพี่น้องที่แรกผมนึกว่ามันเรียนอยู่หน้าโรงเรียน
ม
เห็นเห็นเห็นในใบใบใบงานในงานเนาะในคิวงานบอกว่าหน้าโรงเรียน
ครับ
ตรงข้ามโรงเรียนนาพระชัย
อ่า
เออเอ้าตรงข้ามโรงเรียนคือบ่มีอันหน้าสนามเนาะ
อ่าแม่นครับ
ต้องเห็นในโรงเรียนเนาะพี่น้อง
ก็มันก็ติดเอออบตอืม
ข้างหลังเป็นอบตเนาะ
ครับ
ครับโอ้
ก็น่าก็แดนเซอร์อะไรพักในนั้นได้ใต้ถุนอาคารได้นะครับ
ครับ เดินเสื้อนอนตามอาคารเรียนได้นะครับสะดวกสำบายมีห้องน้ำ
ครับ
นะครับอ่ะมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งมาถึงทยอยมาเรื่อยๆครับนะครับสนามกว้างนะครับสนามโรงเรียนนะครับทุกคนได้เห็นอยู่นี่แหละพี่น้อง
ผู้ใดพ่อยุทธบ่น่ะ
นะครับว่าว่าเป็นรถว่าเป็นรถพยุทธบ้านท่านประธานห้างนี่มันอยู่ไกลไหมครับไกลจากนี่ไหม
อ่าห้าสิบกิโลครับ
ห้าสิบโล
ไปแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีหินเหมือนนาคา
อืมโอ้ไกลอยู่ตัวนี้บ้านท่านประธานห้าง
นะครับ ครับ
ห้าสิบโล
อยู่ทางหน้าแกะทางอำเภออันอำเภออันบ้านเพียงตัวนี้
โอ้ไม่ครับ ครับผมออกไปทางจากจุดนี้ไปอำเภอบ้านแพงยี่สิบห้ากิโล
ครับ
จากบ้านแพงไปอ่า
บ้านท่านประธานห้างอีก
สถานห้าอีกยี่ห้า
โอ้
ครับ
ไกลเติบว่ามันเราอยู่นี่ไหม
นึกว่าเลาอยู่บ้านนี้
อืมมื้อแรกจังสิได้พ้อเราตัวนี้
ครับผม
จ้า
ตอนนี้เราอยู่บ้านแล้วอยู่
เมื่อวานก่อนกลับมา
อืม อ่า
โอ
มีการขายบัตรแข็งบัตรหยังไปไหมครับท่านประธานห้างตัวนี้
้
ห้าพันใบขายหมดไปแล้ว
ห้าพันใบขายหมดเกลี้ยง
ครับ
เบิดเลยบ่ค่ะ
ครับหมดแล้วครับ
ป๊าด
ห้าพันใบขายหมดเกลี้ยงแล้วบัตรหน้างานเท่าไหร่ครับ
ก็อันนี้ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบครับพี่น้องนี่คือรายละเอียด
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่
อ๋อ
ครับพี่น้องครับ
สิบบาท
ครับครับ
ครับร้อยสี่สิบบัตรหน้างานแล้วก็
ซื้อไปก่อนบัตรละร้อย
อื้อหือซื้อไปก่อนนะแล้วบัตรแข็ง
จ้า บัตรแข็งหนึ่งร้อยบาท
บัตรละร้อย แรงพอกันครับพี่น้องครับ
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
โรงเรียนหน้าบ่ใช่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
โรงเรียนนาพระชัย
บาทสร้างกำแพง
อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะคะ คืนนี้เจอกันนะคะ คาดว่าคนสิอาญะค่ะมื้อแลงเพราะว่าขายบัตรแข็งได้ห้าพันใบแล้วนะคะ ขายหมดเกลี้ยงแล้ว เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮากะบ่ค่อยได้มาเล่นทางนี้ปานใดนะคะ พี่น้องขาได้มาเล่นวังหันกะ เป็นในอำเภอเมืองนครพนมเนาะค่ะ งานไหลเรือไฟนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นซอดแจ้งนะคะ วันนั้น มื้อแลงสอดแจ้งจ่างป่างค่ะพี่น้องคะพบพ้อกันนะคะ โรงเรียนบ้านนาพระชัยนะคะอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ถนนเส้นนี้เลยนะคะ ถนนใหญ่ เส้นบ้านแพงอำเภอบ้านแพงกับอำเภอศรีสงครามนะคะ หม้องอยู่หม้องเซาบ่อึดบ่อยากเลยค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ โอ้เพิ่นอำนวยความสะดวกสบายให้หมอลำอยู่นะคะ มีห้องน้ำห้องท่าแล้วก็มีอาคารนอน ร่มไม้ร่มเย็นนี่แหละค่ะพี่น้องคะหมอลำต้องการแบบนี้แหละค่ะ ต้องการเล่นในโรงเรียนเล่นในวัด <laughs> หรือว่าเล่นในแบบว่าสถานที่ที่แบบว่ามีห้องน้ำให้หน่อยนะคะหมอลำชอบ หม้องนอนก็คันบ่มีอีหลีก็นอนนำร่มไม้ร่มไหลค่ะพี่น้องคะแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะ ประธานห้างค่ะพี่น้องคะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลง เปิดทำการแสดงที่ที่นี่นะคะ ก็คือเป็นงานการกุศลล่ะค่ะพี่น้องคะผู้ใดซื้อบัตรก็ถือว่าได้เฮ็ดบุญซอยเพิ่นเนาะค่ะ ได้เฮ็ดบุญซอยกัน
เคยเนี่ยบ่หลายคลิปครับพี่น้อง
เพิ่นสิสร้างกำแพงโรงเรียนใหม่นะคะ
เดือนละคลิปสองคลิปแบบพี่น้องครับเดี๋ยวเวลาเราพักผ่อนเนาะถ่ายหลายคลิปก็บ่ได้บ่ได้นอนนะครับตั้งแต่คลิปกับมาหอดงานกับหนึ่งคลิป
ซ่อมแซม อืม ค่ะจั่งใดก็
แล้วก็ยามมื้อแลงตื่นขึ้น
จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากสนับสนุน
คลิปสองคลิป ฝากเบิ่งได้เด้อพี่น้องครับ
ช่องน้อยน้อยของเราสองคนแหน่เด้อค่ะ
ครับผม แม่นนะครับผม
ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ ช่องน้อยๆเล็กๆ
ดูคลิปเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมอะไร
ก็เบิ่งความเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องค่ะ
อันใด นะครับ เป็นดราม่าดราม่ากะอืมจะจะไปซีเรียสกับมันนะครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องนะครับ
ถ้าหยัง
ถ้าหยังกับเบิ่งไปโหลดพี่น้อง
ถ้าหยังให้เบิ่งก็เบิ่งโลด
อืมถ้าหยังกับเบิ่งกับเบิ่งไปโหลด เพราะว่าพวกเฮาช่องเฮามันกระทายได้เบิดเนาะถ้าหยังกระทายได้เบิดอืม
หรือว่า เออ หรือว่าแต่ถ้าถ้าคำเว้าเราผิดอีหลีก็จั่งคอมเมนต์เข้ามาบอก
อืม แม่นครับแม่น
แต่ว่าก่อนที่เราจะลงคลิปคือเรากลั่นกรองดีแล้วค่ะ
ครับ
แม่นว่า เออ คลิปนี้มันลงได้ เราบ่ได้เว้าอิหยังให้เสียหายขนาดนั้นนะคะ
ขอบคุณทุกการที่ตามครับ บอกกันคลิปไหมพี่น้อง
ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะมื้อเช้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC เด้อค่ะ ที่ยังเบิ่งคลิปย้อนหลังให้แม่จินนะคะ เพราะว่ามื้อคืนนี้หนูสิเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ยโหลดคลิปบ่ได้เลยค่ะ เจ้าสิย่างไปไสก็ตามแต่มื้อคืนนี้โหลดบ่ได้เลยค่ะ <laughs> หรือว่าเกือบทุกช่องนะคะ มื้อคืนนี้โหลดคลิปบ่ได้ มันมันบ่แล่นเลยเดะค่ะพี่น้องคะคือมันมันขึ้น0%เลยนะ อัปโหลดคลิปอะ มันไม่ได้ขึ้น1ขึ้น2ไปเรื่อยๆนะคะ มันขึ้น0เลย จนว่าแจ้ง จนว่าตีสี่ตีห้าหนูก็โหลดใหม่ก็บ่ได้นะคะ จนมาโหลดได้ก็คือออกจากงานค่ะ <laughs> หนูก็เลย ก็คือหนูก็ หนูก็ได้ถ่ายแล้วเนาะ หนูก็เต็มที่แล้วเนาะ คือหนูก็อยากถ่ายความเคลื่อนไหวให้พ่อๆแม่ FC ได้ดูนะคะ ด้านหลังเวทีเรา ด้านหน้าเวทีเรา สถานที่การแสดงเรา แล้วก็ความเป็นอยู่เราแต่ละมื้ออยู่จั่งใดนะคะ ฮอดไสแล้วอิหยังจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะ ก็เลยขออนุญาตลงคลิปเก่านะคะมื้อเช้า เป็นคลิปของเมื่อคืนนะคะ เพราะว่ามันโหลดคลิปไม่ได้นะคะ ก็เลยได้ลงมื้อเช้าให้เบิ่งก็ยังมีพ่อๆแม่ FC เบิ่งให้สนับสนุนให้คือเก่าต้องขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะก็ขอให้โชคดีโชคหมานกันสุผู้สุคนค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ